ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆร่มรื่น มีอาหารอร่อยๆน่ากิน ต้องที่นี่เลยจ้า ครัวบาหลีเครือสตาร์เวลจะอยู่เส้นบายพาสมีที่จอดรถสะดวกสบายมากๆ
พิกัดร้าน
มาถึงก็เดินเข้าร้านสั่งอาหารได้เลยจ้าไม่นานนะคะ
ต่อ
พี่ๆพนักงานก็จะเอาอาหารออกมาเสิร์ฟให้เราเรื่อยๆเลยไปดูกันนะคะ
ค่ะ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างมาเมนูแรกกับเมี่ยงบาหลีบอกเลยนะคะ
เปิด
ว่าใครไปต้องสั่งเด้อเมนูนี้ได้ปลามาแบบตัวใหญ่
ได้
ๆ ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะทุกปลามาแบบกรอบๆรสชาติมีความเปรี้ยวหวานนะคะกำลังอร่อยเลยค่ะ
คน
แล้วยิ่งกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆป๊าดแซ่บบักต่อมากับเมี่ยงถาดทะเลราคา
คัก
สามร้อยเก้าสิบ บาทได้มาแบบถาดใหญ่ๆ กุ้งหอยปลาหมึกจัดเต็มอย่างกระยกทะเลเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเผ็ดแซ่บและตัวน้ำจิ้มถั่วตัดอะทุกคนมันออกหวานๆแต่อร่อยชอบมาต่อกับแกงคั่วหอยขมถ้วยนี้
มีมา มา
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใส่หอยมาเยอะมากแล้วให้มาถ้วยใหญ่ๆชาติหวานมันหอมกะทิหอมใบชะพูใบชะอมอายแล้วก็สดเข้าไปคำบักไงรสชาติกลมกล่อมบอกเลยลงตัวสุดๆต่อกับโดนัทกุ้งชิ้นใหญ่ๆเน้นๆมีความกรอบนอกนุ่มในกุ้งเน้นๆเป็นตัวๆกินกับน้ำจิ้มบ๊วยอร่อยเด้อกับเมนูแบบแซ่บๆยำแซลมอนแล้วคือสดมากแบบเด้งๆเลยค่ะทุกคนรสชาติน้ำยำมีความเผ็ดเปรี้ยวแซ่บที่สุดเลยเด้อจ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแวะเข้าไปลองกันดูนะ
รถ มา ท้ายนี่